สนุกสนานนานความบันเทิงมาเด้อมาเบิ่งวงแสงทองฟินแลนด์หมู่เฮาเจ้าคอยให้ฮักกันมันแก่นแสงทองฟินแลนด์มาแล้วเด้อ FC จากหลายปีที่เราคอยสร้างสรรค์มีผลงานทั้งตลกลำซิ่ง งานโชว์ยังเด่นเด่นกันอยู่ในจริง ฝากแฟนชายหญิงมาสะดิ่งมา ชม ทุกชมรมทั่วแดนไกลๆเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งน้ำกัน
แสงทองฟินแลนด์ฝากเป็นลูกเป็นหลานให้คู่วงการหมอลำนำสมัย
ใจ ให้ FC จะกี่ปีข้าจะนี้เถอะนา แสงทองฟินแลนด์กลับมาให้แฟนเมตตา เอาไว้โดนโดน สนุกสนานมวนมันเฮฮา ให้ดังก้องฟ้าวงแสงทองฟินแลนด์
ที่หากันไว้คือพอแนวปั้นแก่น
ให้คู่แฟนแฟนตลอดไป เด้อ FC
แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว เจ้าผู้สาวเจ้า
ทุกชมรมทั่วแดนไกลๆเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งน้ำกัน
แสงทองฟินแลนด์ฝากเป็นลูกเป็นหลานให้คู่วงการหมอลำนำสมัย
ใจ ให้ FC จากกี่ปีข้าจะนี้เถอะนา แสงทองฟินแลนด์กลับมาให้แฟนเมตตา เอาไว้โดนโดน สนุกสนานมวนมันเฮฮา ให้ดังก้องฟ้าวงแสงทองฟินแลนด์
ที่หากันไว้คือพอแนวปั้นแก่น
ให้คู่แฟนแฟนตลอดไป เด้อ FC
หากันไว้คือ
ข้าวเหนียวปั้นกัน
ให้คู่แฟนแฟน
ตลอดไป ได้ บ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรังสิตครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลป้าดีอกดีใจอุ่นหนาวฟ้าคังพี่น้องมาให้แรงเชียร์แรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ในค่ำคืนมื้อนี้ขอบพระคุณบัตรทุกใบครับขอบพระคุณกำลังใจทุกดวงขอบพระคุณความหักความแพงจากพี่จากน้องพี่น้องแฟนเพลงครับพี่น้องแฟนคลับมื้อนี้มาให้แรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับวันนี้สู้เต็มที่ความมวลความมันความอลังการยังฝากตอนพี่น้องคือเก่าเอา
ครับผม
เดี๋ยวฝากไปเป็นลูกเป็นเต้าน้ำพอน้ำแม่เจ้าขู่เจ้าคน ฝากซื้อฝากเสียงน้ำพอน้ำแม่ซื้อก่อนช่วงแรกแหกหมานนะครับขอบพระคุณ เงินรางวัลจากพี่โสด้วยนะครับ ขอบคุณครับเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับผมตาสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ มีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิงครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิงหำตรงเด่นพ้นต้นแก้วแสงทองฟินแลนด์สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยฉันบอกเรื่องหำตรงอ่ะมือมันเป็นเศร้าๆโหลดตัวจะเป็นแนวไหนขอบพระคุณเงินรางวัล500 บาทจากพี่โสด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวยที่สุด
แมนค่ะ
และก็ขาเหียนที่สุด
โอ้ยไปเบิ่งของเนาะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักวินเนอร์ด้วยนะครับแล้วก็จาก แม่ชันพี่เดียนะครับแล้วก็จากพี่แพตตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัตถยาค่ะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องแนนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมเตยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม ขอบคุณจากแม่ฉันและก็พี่เดียด้วยนะครับ
พี่โอ้ยเป็นลมสนอฟังสายมือ
ลืมอะไรหรือเปล่าเลืมอะไรหรือเปล่า เต็ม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 
โอ้ยเอาละ เอาละมาดิ
เบิร์ดเราไป
คุณแม่ซะคุณแม่ซะ
ผู้สาวขางเวทีหนาเขียวเลยดิ กรีดดังหลาย
เบิร์ดระบอก
และอีหลาน้อยเฮ้า
สวัสดีค่ะสาวผู้มากินแบบนี้เมลี่แสงทองฟินแลนด์สวัสดีพลอยเมย์สวัสดีค่ะ
ว้าวไหมว้าวไหม
สาวผู้มากินบักมี่
ว้าวไหม
สาวผู้มาสี ไม่เห็นกูนะเมื่อบอกภาคเลย อ้าวนี่คือศิลปินของบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮาค่ะ ให้ผู้ดีผู้งามคนลงไปพาผู้ขี่ได้เขาสิยืนอยู่ทั้งเวที
เอาขึ้นเลยนะตอนนี้พี่
เอาเมื่อนี้เขาบอก